สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาบราวนี่อร่อยๆมาอีกแล้วนะคะ บราวนี่ท็อปปิ้งซอสนมสดค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะ จะค่อยๆคนนะคะ จนให้เนื้อข้นขึ้นนะคะ แต่ไม่ต้องข้นมากนะ แล้วพักให้มันเย็นนะคะ แล้วถึงจะไปจิ้มโดนัทกันนะคะ แล้วก็จัดนะคะในเป็นชุดไปเลยนะคะ รวมถึงไปสอดไส้โดนัทกันค่ะ คนให้ขึ้นนะคะ เล็กน้อย ให้ข้นขึ้นเล็กน้อยนะคะ เอาละค่ะ ปิดไฟค่ะ แล้วเราจะใช้น้ำมันค่ะ ในที่นี้เราใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ตามด้วยผงโกโก้เข้มข้นค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันจนฝุ่นผงโกโก้หมดจ้า และนำไปตั้งไฟค่ะ จนหน้าแววประมาณนี้นะคะ แล้วนะคะตั้งให้มันอุ่นนะคะ เรามาลงมือขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองค่ะ ตีนะคะด้วยสปีดกลางสักครู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่น้ำตาลค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ แบ่งใส่นะคะ ประมาณ3รอบค่ะ แล้วตีด้วยสปีดสูงนะคะ จนเนื้อไข่เนียนเป็นสีนวลประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาส่วนผสมของโกโก้ ผงโกโก้ แล้วก็น้ำมันนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จนเป็นเนื้อประมาณนี้ ร่อนแป้งอเนกประสงค์ลงไปค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นใช้พายตะล่อมสักครู่ค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วนำไปอบนะคะ ซึ่งเราจะต้องเตรียมนะคะ ในส่วนของหม้อที่ตั้งเตาแก๊สไว้แล้วนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ นะคะ บราวนี่เราเสร็จแล้ว เราหั่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเรามาจัดการค่ะ ทีนี้นะคะ พอเราได้บราวนี่เป็นลักษณะอย่างนี้ เราจัดแต่งใส่จานเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาท็อปปิ้งนมสดนะคะ มาราดด้านบนค่ะ โรยด้วยผงโกโก้ แค่นี้บอกเลยว่านัวมากนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงานเค้กหม้อแกงก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของเรากดไลค์รัวๆจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ